Mission to the Moon. Continue with your mission.
5 minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที ยกระดับงานและชีวิตของคุณสู่เวอร์ชันที่ดีที่สุด Level-Up Your Work-Life คอร์สออนไลน์เรียนสด 2 วันจบนะครับสำหรับทุกคนที่อยากทำงานแบบโปรและมีชีวิตที่ flow พบกับผมรวิศ หาญอุตสาหะและอาจารย์เกตุวดีมารุมุระ เปิดรับสมัครแล้ววันนี้นะครับที่เว็บไซต์ Mission Academy พิเศษซื้อครบ 2 วันรับส่วนลด Mission to the Moon Energy Planner 2026 ไปเลย สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ วันนี้มีคำถามที่ผมว่าดีมาก คือต้องทำยังไงให้หัวหน้าเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำที่ผมบอกว่าคำถามนี้ดีมากก็เพราะว่าอันนี้เป็นปัญหาใหญ่มากนะของหลายคนก็คือ เรารู้สึกว่าเราทำงานเยอะ แล้วเราก็ทำงานเยอะ แต่ <coughs> ไม่ได้รับการ เขาเรียกว่าไม่ได้รับ recognition หัวหน้ามองไม่เห็นนะครับ จะทำยังไงให้เขามองเห็นดี ต้องบอกแบบนี้ว่าถ้าเราอยู่ในโลกอุดมคติ งานทุกอย่างที่เราทำควรจะต้องมีคนมองเห็นและถูกบันทึก ไว้ในอะไรสักอย่างเสมอ ถูกไหมครับ นั่นคือโลกอุดมคติ แต่โลกมันไม่อุดมคติไงนะครับ โลกนี้ คนที่แบบ บางทีนะ เสียงดังกว่า acting ดีกว่า present เก่งกว่าเนี่ย ก็ดูเหมือนจะทำงานเยอะกว่าทั้งนั้นที่จริงๆแล้วอีกคนหนึ่งทำงานเยอะกว่าตั้งเยอะนะครับ อันนี้จะคล้ายๆกับตอนเรื่องว่า บางทีเราทำงานแล้วเราไม่ได้เครดิตอะนะผมคิดว่าอย่างนี้ อันที่หนึ่งนะครับ ต้องหาเวลา ที่จะ พูดคุยกับหัวหน้าใน session one on one อยู่เสมอๆและในนั้นเนี่ยต้องบอกสิ่งที่คุณทำไม่ใช่แค่นั้นด้วยนะ สิ่งที่คุณทำนะต้องบอกอยู่แล้ว แต่สิ่งที่หลายคนเนี่ยลืมบอกไปคือ impact ของมัน impact ของสิ่งที่คุณทำอ่ะมันเกิดอะไรขึ้น เช่น ผมทำตึ๊ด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 นี่ครับผมทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้ 200,000 บาทนี่นะฮะ เล่าเรื่องเลยว่าทำไมไอ้อย่างเงี้ยดีมากๆ เพราะฉะนั้นต้องหาเวลาคุยกับหัวหน้าอยู่เสมอ ถ้าเขาไม่นัดมาเราต้องนัดไป โดยปกติเนี่ยone on one session เนี่ยนะครับมันควรจะมีสักเดือนละหนึ่งครั้งสำหรับคนที่รายงานตรงกับเรานะฮะตรงกับเราก็วันเดือนละหนึ่งครั้ง แต่ว่าอย่างของผมเนี่ยผมก็จะมี session พิเศษ ที่เปิดให้ใครก็ได้ที่ไม่ได้ทำงานตรงกับผมก็ได้เนี่ยนะครับมาคุยก็อาจจะใช้วิธีนั้นได้เหมือนกันนะครับ อันที่สองครับ เวลาเราเล่าเรื่องงานเราเนี่ยเราต้องเตรียมตัวไปให้ดี บางคนใช้เวลาทำงานเยอะมากๆ งานดีด้วย แต่ดันไปตกม้าตายตอนเตรียมไป present นี่แหละ คือ present ไม่ดีอะนะฮะไองานที่อุตส่าห์ทำมาซะดิบดีเนี่ย มันก็เลยออกมาไม่ดี อันที่3ครับต้องระวังพวกแย่งเครดิตคือมันจะมีงานบางอย่างที่มันก้ำกึ่งว่าสรุปแล้วใครทำเป็น contribution ของใครเนี่ยนะครับเราต้องแยกให้ชัดเจนว่าไหนงานเราไหนงานคนอื่นไม่งั้นคุณจะถูกบางคนซึ่งเขาอาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจไม่รู้แย่งเครดิตไปซึ่งอันนี้ไม่ดีแน่นะครับเราก็จะเสียเรียกว่าเสียแรงที่เราอุตส่าห์ลงทุนลงแรงไป นะครับอันที่4นะครับ คอยขอ feedback กับเพื่อนร่วมงานด้วยนะว่าไองานที่ฉันทำเนี่ยที่ฉันคิดว่ามันมี impact เยอะแบบนี้เนี่ยเฮ้ยจริงๆมันมีจริงเปล่า นะฮะคอยขอ feedback กับเพื่อนร่วมงานแล้วเพื่อนร่วมงานเนี่ยถ้าเกิดว่าคุยกันแล้วเขาก็จะบอกว่า ไอ้นี่มันทำเสียเวลาทำเยอะมากนะแต่มันไม่มีใครใช้อะเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อไอ้ที่งานที่หัวหน้าไม่เห็นคุณค่าเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่เห็นคุณค่าหรอกมันไม่มีใครใช้ นะครับไอ้งานนี้มันควรจะต้องเลิกทำแล้วในบริษัทจำนวนมากเนี่ยรวมถึงบริษัทผมเองด้วยเนี่ย มันก็จะมี report ที่ไม่มีคนอ่านอ่ะคุณนึกออกไหมคือคุณก็ทำมันไม่มีคนอ่านอ่ะมันก็ต้องมานั่งคุยว่าเอ้ยอันนี้มันยังมีคนใช้อยู่เปล่าถ้าไม่มีคนใช้เราเลิกทำดีไหมเราจะได้เอาเวลาที่มีค่าของเรานั้นเนี่ย ไปทำงานอย่างอื่น นะครับเน้นอีกครั้งว่าการอยู่ในที่ทำงานเนี่ยเรามีหน้าที่ต้องทำให้ หัวหน้าของเราเห็นนะมี visible กับงานที่เราทำจำเป็นมากจริงๆนะครับแล้วเรื่องนี้ จะส่งผลต่อหน้าที่การงานของคุณอย่างมากนะครับลองไปทบทวนแผนของเราดู ขอบคุณที่ติดตามนะครับ เราพบกันใหม่สวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
5 minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที